สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะ จากช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนังนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตข่าวกันหน่อย อัปเดตข่าวหนังคุณแม่ค่ะ คุณแม่ Black Widow เลื่อนอีกแล้วค่ะ เลื่อนอีกแล้วนะ เป็นโรคเลื่อนมาตลอดเลยนะคะ คือตอนนี้นะคะ ที่ Black Widow เนี่ยมันจะเป็นต้องเลื่อน มันอาจจะเป็นไปได้ว่าบ๊อบเชเปกคนที่เป็น CEO ของดิสนีย์แทนบ๊อบไอเกอร์นะเขามองเห็นรายได้ของรายานะคะ รายได้ของรายาเองเนี่ยมันอยู่ที่ 70 ล้านเหรียญ เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องเลื่อนมานะคะ แล้วตอนนี้เขาอาจจะรอให้แบบวัคซีนอะไรแบบนี้ คือหลายๆประเทศเนี่ยเขาเริ่มฉีดกันเยอะแล้วล่ะ คือหนังคุณแม่เนี่ยกระโดดข้ามหนีไปนะคะ แทนที่เราจะได้ดูปลายเมษาหรือว่าต้นพฤษภา เหมือนของเมืองนอกนะจะได้ดูต้นพฤษภา ตอนนี้ก็เลยเลื่อนเป็น July นะคะ กรกฎานะคะ คุณปัญญพัฒน์นะคะ นาตาชาหรือนาตาเฉยนะคะ เขากลัวเกินนะคะ พร้อมดู2รอบ แต่จะบอกว่าเขากลัวเกินก็แบบพี่อมว่าดิสนีย์คงอาจจะหน้าเงินเล็กน้อยอ่ะ คงอยากจะได้เงินเยอะๆนะคะ เพราะว่าถ้าฉายในโรงเนี่ย600ล้านมันต้องมาแล้วอะ อันนี้คือแบบว่าประเมินแล้วแบบต่ำๆนะคะ คือบางคนก็คิดว่าอาจจะถึงพันลงพันล้านก็ได้ เพราะเขาอั้นตัวละครนี้มานาน แต่ตอนเนี้ยไม่รู้ว่าจะมีหนังเรื่องไหนถึงพันล้านหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะอีกกี่ปีนะคะ ว่าจะได้หนังแบบพันล้านกลับมาโซนี่ว่าไงบ้างนะคะ No Way Home อ่ะมันมีอันอื่นอีกโลกิเนี่ยจะมาวันที่ 11 June ก็คือเดือนมิถุนามาดูตารางที่เลื่อนๆไปนะคะ ตัว Black Widow เนี่ยเหมือนกับว่าไปแย่งชิงตำแหน่งหนังนะของชางชีมั้ง Black Widow มา 9 ใช่ไหม 9 มิถุนาชางชีต่อมา ปลายปีพฤศจิไปดู Eternal นะคะ แล้วส่วน Spider-Man ก็ไปดูกันเดือนธันวาค่ะ เลื่อนกันไปยาวๆเลยอะแต่รู้สึกว่า Black Widow เนี่ยมันเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนแล้วเลื่อนอีก เซ็งนะคะเซ็ง ส่วนคุณไนกี้บอกว่าไม่เข้าโรงเลย ตั้งแต่ไม่มีมาเวลนะคะไอ้นี่จะมาแล้วนะ ต้องดูนะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะกอดจีล่านะคะปะทะพี่คองนะคะ เรื่องนี้หลายคนรอคอยกันมากนะ จะไปดูวันแรกกันไหมถามทางบ้าน พี่ออมไปดูพรุ่งนี้เลยนะคะ ก็คงจะไปอะรอบไหนก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะจะดูวันแรกแน่นอนแต่ทางบ้าน จะไปดูแบบวันแรกหรือรอแบบเสาร์อาทิตย์ละกัน หรือว่าว่างๆเดี๋ยวไปดูนะคะ หรือบางคนกลัวโรงหนัง ไม่ไปดูนะคะ จะไปดูไหมนะคะ เรื่องนี้นะคะ ไลฟ์นี้มันเป็นอะไร โฟมกันเสียงมันหล่นลงมานะคะ พี่ออมติดเอาไว้นะคะ อีกหนึ่งอันเนี่ย มันเกี่ยวอยู่อีกแค่1 เซนมันอาจจะหล่นมาอีกได้ โอ้ my god ดีนะไม่เสียงดังเพราะมันเป็นโฟมนะคะ <laughs> ขออภัยรู้สึกว่าไลฟ์สดนี้อะไรวะเนี่ยโกะมากเลยนะคะ คุณแฮกบอกว่าเพิ่งเห็นคลิปแอบถ่ายนะคะ มันมีคลิป leak ออกมาแล้วเหรอ ทางบ้านต้องระวังกันด้วยนะคะ เลี่ยงพวก spoil ที่ดีที่สุดก็คือไม่เข้าอินเทอร์เน็ตแบบ มันยากมากเลยนะ คุณอภิวัตบ้านพี่ออมมีความวานด้านะคะ คุมพลังไม่อยู่นะคะ Black Widow พี่ออมจะดูในไหนครับ พี่ออมรู้สึก อันนี้พี่ออมคาดเดานะ เขาบอกว่า July 9 ใช่ไหม แต่ของไทยอ่ะอาจจะเข้าปลายมิถุนาหรือเปล่า เพราะว่าตอนแรกอ่ะ Widow เองนะคะ ของไทยก็จะเข้าปลายเมษาใช่ไหม ของฝรั่งก็จะเข้า ต้น เมษาแล้วอะไรวะ ต้นพฤษภา อันนี้พี่ออมเดาว่ามันอาจจะแบบ a week later หรือเปล่าสัปดาห์ต่อมาถึงจะลง Disney Plus นะคะ แต่ของเอเชียเขาอาจจะ มาก่อนนะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามาพร้อมๆกันอ่ะ ซูมจะมาชัดมากนะคะ ใครติดตามแบบของ Disney Official ไทยมั่งอ่ะเขาประกาศวันไหม ต้องดูนะคะว่า วันไทยเท่าไหร่นะคะ มีคนอยากดูนาตาชากับครูเอลล่านะคะ เอามาดูหนังอื่นๆไหม ภาพนี้นะคะ พี่ออมเอามาจาก Marvel Thailand Fanpage Twitter นะคะ ดูดมานะคะ ครูเอล่าเนี่ยก็คือเดือนพฤษภาใช่ไหมวันที่ 28 แล้วพี่ออมจะเสียตังค์ดูใน Disney Plus ไหม เสียนะคะ รายาพี่ออมยังจ่ายได้เลย 30 เหรียญนะคะ Black Widow นี่พี่ออมต้องจ่ายได้แน่นอนนะคะ เลื่อนกี่เรื่องครับแม่ เปิดภาพนิดนึงนะคะ เหมือนแบบมาแย่งที่ชางชีนะคะ Eternal กับอันนี้อยู่ที่เดิมนะคะ ส่วน Spider-Man เนี่ย จากฉายคริสต์มาสใช่ไหมก็เร็วขึ้นเหรอ17 นะคะ ส่วน Doctor Strange อันนี้เหมือนเดิมนะคะ ในสองอันนี้ก็เหมือนเดิม มีคนบอกว่ามันค้างนะคะ มันมี glitch เหรอ เราเป็น glitch in the Matrix นะคะ เออ Matrix เลื่อนไปเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดูวันฉายสิ Matrix 4 ก็อยากดูเหมือนกันนะ December 22nd 2021 นะคะ The Matrix ถ่ายวันที่ 22 ฉายอยู่ช่วงเดียวกับเดือน Spider-Man นะคะ The Matrix นะคะ Morbius นะครับ Morbius ก็เลื่อนไปนี่คะ หนีไปอีกนะคะ 2022 เลยค่ะ ยาวไปเลยอะ แต่บางคนเบื่อซูเปอร์ฮีโร่บ้างยัง ซีรีส์เรื่องนี้เปิดตัวได้สูงกว่า WandaVision อีกค่ะ คนกลับมาดูกันเพียบนะคะ แต่พี่ออมรู้สึกว่าสไตล์มันนะหมายถึงสไตล์การต่อสู้โทนเนี่ย มันจะเข้ากับโซนหนังมากกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนังของกัปตันอเมริกาภาค 2 นะคะ ที่เพิ่มมาก็คือดราม่าปมตัวละครพี่ออมคิดว่าพอตอนจบแล้วเนี่ยเขาก็คงจะขมวดได้อะแหละ เพียงแต่ว่าพอเรามารีวิวเป็นตอนๆอย่างเงี้ย มันจะมีความเนิบนิดหนึ่งนะคะ คือถ้าพี่ออมคิดถ้าพี่ออมรีวิว Justice League แบบเป็นตอนๆมานะ พี่ออมต้องโดนถล่มยิ่งกว่านี้อีก เพราะว่า ตอนแรกๆมันเนิบมากค่ะ มันเหนื่อยนะคะ มันเหนื่อยนะคะฟาลคอนเขาบอกว่าตอน3แอคชั่นใหญ่มาก มันมีตอนไหนสักตอนหนึ่งเนี่ย ที่เขาบอกว่ามันจะทำเหมือนกับยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าจอห์นวิกอีกอะ แล้วเขาก็เขียนบทไปใช่ไหมไม่คิดว่ามาเวลจะให้ทำคือ แกเหมือนกับแกเขียนไปเยอะๆเอาล้นๆเหมือนกับเผื่อต่อเผื่อมาเวลต่อ แต่ว่ามาเวลนี่ไม่ต่อเลยค่ะ มาเวลเดี๋ยวนี้เขา back ใหญ่นะคะ อีหนูผี back อยู่นะคะ หนูผีนี่รวยมาก ก็ต้องมาดูว่ามันจะยิ่งใหญ่แค่ไหนนะคะ แต่ถ้าเป็น dogfight แบบแอเรียลแบบว่าชเวิร์ฟชวาบนี่ พี่ออมอาจจะต้องไอ้นี่ไปก่อนกินยาแก้เมาอ่ะยาแก้เมารถนะคะ ไม่งั้นตายแน่ตายแน่นะคะ คุณแอเรียบอกพี่ออมน่าจะแฮงก์แน่ๆเลยตอนนั้น <laughs> คูดบีนะคะ เวนอมเหรอ เวนอมก็เลื่อนนี่ใช่ไหม เขาบอกว่าจะฉาย September ปีนี้นะ delay to September นะคะ 17 กันยาค่ะเวนอม วายชนกับชางชี oh no จะดูอะไรกันอ่ะ ตายแล้วตายแล้วทำไมให้ฉันเลือกแบบนี้เวนอมภาค2นะคะ ชางชีนี่ก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีก แฟน MCU ขอบอก แพ้เวนอมไม่ได้นะ <laughs> ซูเปอร์ฮีโร่เอเชียด้วยนะคะ oh my god จะต้องอุดหนุนอุดหนุน หวังว่าเรื่องราวมันจะกลับมาเป็นปกติแล้วนะคะ ไม่งั้นฉันต้องแบบต้องไปอุดหนุนใน Disney Plus ด้วยใช่ไหมเนี่ย โอ้เปลืองจังหวะ <laughs> แต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนกับเป็นการแบบแข่งขันทัวร์นาเมนต์ใช่ไหมชางชีอ่ะ ก็น่าที่จะไม่รู้ว่าจะมี ฮีโร่อะไรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือเปล่านะคะ DC เป็นยังไงบ้างคะ พี่อมว่า DC นะคะ week ที่แล้วเนี่ย DC ที่ปะทะกับแซมบัคพี่อมว่า Justice League Take the win ไปนะคะ ยินดีด้วย แต่เหมือนกับผู้บริหารก็ออกมาว่าจะไม่ทำต่ออย่างเงี้ย พูดทำไมก่อไฟ เพิ่มไฟเพิ่มออกซิเจนให้ทำไม ก็ไม่เข้าใจผู้บริหารเหมือนกันนะคะอ๋อคุณหัวเต่าบอกว่า DC มีข่าวฮีโร่ใหม่เพียบเลย มีฮีโร่ตัวหนึ่งที่เป็นแม่มดด้วยนะคะ ที่เห็นว่าเขาจะได้คนกำกับหรือผู้คนเขียนบทของ Promising Young Woman นะผู้กำกับคนนี้นะคะ คุณเฟนลเนี่ยจำชื่อไม่ได้อะนามสกุลเขาเฟนลนะคะ จะมาเขียนบทให้ Zatanna ก็น่าสนใจชอบสาย แม่มดพ่อมด เพราะรู้สึกว่า DC เนี่ยเขาเคยมีอันนี้ไง Enchantress ที่ออกมาแบบ เต้นเต้นอะไรไปนะคะ มันไม่ค่อย work เท่าไหร่ในเวอร์ชัน Suicide ถ้าได้มาเนี่ยก็ดีเหมือนกัน แต่ไม่อยากหวังมากนะคะ เพราะว่า DC เนี่ยชอบประกาศมาเยอะ แล้วมันก็ไม่ได้เห็นสักทีนะคะ เคยประกาศ Batgirl อย่างเงี้ย แล้วก็มีอะไรอีกอะ Gotham City Siren อย่างเงี้ย ก็ไม่เห็นทำเลยนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะได้ดูจริงๆหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าได้ทำก็ดีนะคะ พี่ออมจะไปดู Godzilla กี่โมงล่ะครับ พรุ่งนี้นะคะ คิดว่ารอบแรกอาจจะ โฟมหล่นมาอีกอันหนึ่งนะคะ ก็อดซิลล่านะคะ เช้ามากไม่ได้รอบแรกเลยคงไม่ใช่นะคะ เพราะเดี๋ยวพี่กิฟจะต้องไปรับสมาชิกแมวใหม่นะคะ เป็นแม่แมว1ตัวนะคะ ลูกอีก2ตัวนะคะ งั้นขอบอกลาก่อนก่อนจะพูดเรื่องชื่อนะคะ คิดไอเดียให้พี่ออมหน่อยว่าแบบชื่อแมวอะไรดีนะคะ คลิปนี้นะคะก็คือการอัปเดตข่าว การเลื่อนของ Black Widow นะคะ ที่เลื่อนไปวันที่ 9 กรกฎาคมนะคะ คิดยังไงกันบ้างคะ สามารถคอมเมนต์กันได้ด้านล่างค่ะ คลิปนี้พี่ออมไปก่อนนะ Thank you ทุกคนนะคะ Love you ค่ะ Bye <laughs>